รายการโพธิรักษ์โพธิกิจ ตอนที่ 10 วันที่ 11 มิถุนายน 2556 บ่ายวันนี้พ่อครูเดินทางไปเยี่ยมท่านสมณะถนอมคูณที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ หรือท่านถนอมคูณนี้ท่านป่วยนะครับเป็นเกี่ยวกับโรคไต ต้องไปฟอกไตสัปดาห์ละ2 ครั้ง
ที่ไปคราวนี้เพราะว่าเนี่ยเส้นมันตันเส้นเลือดเทียมที่เขาใส่ไว้เนี่ยสำหรับเอาเลือดออกไปฟอกเนี่ยมันตันทีนี้พอตันไปนอนโรงพยาบาลหลวงพ่อก็เล่าว่าเนี่ยที่มันตันเพราะมันเป็นหนองครับเป็นฝีอยู่ข้างในก็ผ่าเอาฝีออกเนี่ยผ่าไปแล้วเนี่ยคืนนั้นเนี่ยที่ผ่าเนี่ยเลือดมันไหลเยอะแล้วหลวงพ่อก็ จำอะไรไม่ได้แล้วนะคือเลือดมันคงไปเลี้ยงสมองน้อยนะ
อ๋อ
จำอะไรว่าเอ๊ะนี่อยู่ที่วัดหรืออยู่ที่โรงพยาบาลนะ หลังจากนั้นก็พยาบาลอะไรมาพยาบาลแล้วก็ตอนนี้ให้ยา
ครับ
ฆ่าเชื้ออยู่คือเชื้อโรคที่เพาะในกระแสเลือดเนี่ยมันก็มาจากฝีนี่แหละเขาก็ฉีดยานี่ก็ต้องมีปลั๊กนะครับคือสำหรับเสียบฉีดยาอยู่ที่ขาที่
อ๋อ ต้องฉีดประจำ
ฉีดประจำ
นะ
หลวงพ่อว่าฉีดยาครั้งนี้โอ้โหเบื่ออาหารเลยนะครับ
ครับ
โอ้โห เนี่ย
พระครูก็ไป พูดคุยด้วยก็เชิงให้กำลังใจนะครับ
ครับกำลังใจ หลวงพ่อก็ต้องเรียกว่าควบคุมอาหารตามที่เขาบอกนะฮะมันมี คนที่คอยดูแลเขาก็จะคอยจัดอาหารหรือว่าให้ หลวงพ่อถนอมคูณในฉันอาหารตามที่เขาเขียนไว้นี่แหละครับ
อ๋อมีพยาบาลท่านนี้ ก็เห็นว่าเพิ่งลาออกมาแล้วก็มา
ครับ
อยู่ที่ชุมชนราชธานีอโศก เขาอุตส่าห์เสียสละมาเฝ้าในช่วงกลางวันนะครับ
ครับ
แล้วกลางคืนก็จะมี ญาติธรรมอีกท่านหนึ่งอดินดอนนะ
อดินดอนนะ
มาเฝ้าตอนกลางคืน
หลวงพ่อก็ยังสู้นะครับรู้สึกว่าโอ้กำลังใจหลวงพ่อนี่เด็ดเดี่ยวแล้วก็ เรียกว่าไม่ยอมแพ้นะครับเพราะว่าชีวิตหลวงพ่อเนี่ยก็ได้มาทำงานศึกษาเพื่อศาสนาแล้วก็ยังเหลือเวลาที่จะเปิดทำอีกเท่าไหร่เนี่ยท่านก็ใช้เวลามันคุ้มเลยนะครับ
ครับ ภันเตท่านก็บวชวันเดียวกับผมนั่นแหละ
อ๋อ
ครับวันเดียวปีเดียวกัน
ก็ประทับใจนะเป็นคือภิกษุมาบวชแล้วเนี่ยก็ สมณะมาบวชเนี่ยเรียกว่าญาติปริวัตตังปหายะไม่มีญาติทางบ้านแล้วนะครับ
ครับ
ก็มามีญาติทางธรรมก็ดูแลกันเหมือนเป็นพี่เป็นน้องเป็น พ่อเป็นแม่จริงๆนะเป็นครอบครัวกันจริงๆนะครับเผากันจริงๆนะ
ครับ
คือ เสียชีวิตแล้วก็ไปเผากัน
เผาให้
<laughs> เจ็บป่วยก็ดูแลกันนะครับจริงๆ
ครับ
ครับ ก็บุญดีนะครับ
อ๋อครับ เย็นวันนี้พ่อครูยังคงแสดงธรรม ในรายการสงครามสังคมธรรมะการเมือง แต่วันนี้พิเศษ เราขึ้นมาที่ห้องมาปัน ที่ราชธานีอโศก
วันนี้พิเศษจังนะครับว่าฉากที่ด้านหลังพระครูเนี่ยไม่เหมือนวันอื่น
ทั้งฉากทั้งห้อง นี้ก็มีกั้นใหม่เพราะว่าติดแอร์ใหม่ครับ
ห้องก็ ติดแอร์ใหม่
อะไร
หนาวเลยนะครับผมนั่ง ฟังธรรมพระครูไปก็หนาวเลยเพราะว่าเรากำลังทดลองแอร์ใหม่ด้วยนะก็ต้องเปิดให้เต็มที่
จริงๆพวกเราก็ไม่ ค่อยอยากที่จะติดแอร์กันนะก็อยากจะประหยัดกัน
ครับ
แต่ว่าพอครูเห็นว่ามันเป็นความจำเป็นแล้วล่ะ ยิ่งช่วงก่อนงานเนี่ยอากาศร้อนมากๆเลย
และเครื่องไม้เครื่องมือทางสื่อสารเนี่ยถ้าอยู่ในห้องร้อนๆนี่ก็จะพังง่ายด้วยก็เลยจำเป็นนะครับ
ก็จะเสียง่าย ไม่จำเป็น พระครูก็เลยเหมือนกับเร่งรัด ว่าเอารีบทำมา แล้วก็ วันแรกก็ถือว่าเป็นปฐมฤกษ์ มาฉลองกัน แล้วก็เป็นวันสุดท้ายที่พระครูจะแสดงธรรมที่บ้านราช เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะ
ก็หลังแสดงธรรมแล้วก็เนี่ย สมณะก็จะมากราบนะครับ
กราบลาพระครู
ลาพระครู
ครับ
มีสิกขมาศแล้วก็ญาติโยมคุณปะก็มากราบนะครับกราบพระครูกราบสมณะลา
ครับ อันนี้ก็เป็นวัฒนธรรมของพวกเรานะครับ ก็ไปมาลาไหว้ แล้วก็บอกกล่าวกันนะ ก็จะมาพร้อมหน้าพร้อมตากัน
ช่วงหลังรายการนี้ พอเทศเสร็จแล้วก็จะเป็นการตั้งชื่อ การเทศ
เรื่องการตั้งชื่อนี่ก็จะเป็นการ ให้ความร่วมมือกันเป็นอย่างดีนะครับสำหรับที่บ้านราช
ส่งชื่อมานี่รู้สึกเป็น10ชื่อเลยนะครับ10กว่าชื่อเลยแล้วก็ช่วยกันโหวตนะครับ
จะมาโหวตกัน แล้วก็ดูจะเป็นการฝึกสลายอัตตาได้ดีเช่นกัน ที่จะเสียสละคิดชื่อออกมาให้ร่วมกันโหวต เวลาโหวตเสร็จแล้วได้ไม่ได้เนี่ยก็ได้ฝึกสลายอัตตาเหมือนกันนะสลายตัวตน ฝึกได้ทำใจไปด้วยนะ เช้าวันที่ 12 มิถุนายน 2556 พ่อครูและประชาสมณะ ก็เตรียมตัวเดินทางจะกลับไปที่สันติอโศกนะครับ ก่อนจะ ออกจากบ้านราช พ่อครูก็จะไปกราบพระพุทโธ พระครูก็เดินทางประมาณ6 โมงเช้า ออกจากที่บ้านราช ไปที่สนามบิน นานาชาติที่จังหวัดอุบลนะก็จะมีเด็กนักเรียนสมุนพระราม ในขาประจำนะตามไปส่งหลวงปู่
ถ้านับเป็นเวลาประมาณสักเกือบ1 เดือนแล้วครับที่พระครูสมณโพธิรักษ์เนี่ยได้ใช้ชีวิตของท่านเนี่ยที่ราชธานีอโศกแล้วก็ต้องเวียนไปทำภารกิจที่อื่นอีก ชีวิตพระครูนี่มีแต่ชีวิตที่เป็นธรรมะ เป็นไปเพื่อที่จะ อบรมสั่งสอนให้ลูกหลานเนี่ย ให้พวกเราเนี่ยได้ลดละกิเลสเพื่อให้ประโยชน์ตนคือให้ตัวเองพ้นทุกข์
ซึ่งเมื่อเรา ลดละกิเลสที่ตัวเราได้แล้ว แน่นอนผลก็คือเราสามารถที่จะเสียสละทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากยิ่งขึ้น เรียกว่า ชาวอโศกเพื่อมวลมนุษยชาติก็จะเป็นได้จริงๆ
พระครูจะอยู่ไปอีก151 ปีเนี่ยก็ยิ่งเพิ่มคุณค่าเพิ่มประโยชน์ให้แก่โลกแก่สังคมแต่ว่าพระครูจะอยู่ได้นานเท่าไหร่เนี่ย ก็เป็นอิทธิบาทละ และก็เป็นส่วนหนึ่งก็เป็นที่ลูกๆด้วยที่จะต้องพยายามพัฒนาตัวเองนะครับอย่างที่สโลกที่พ่อครูให้ไว้เนี่ยในงานอโศกนุชปีนี้ว่า มีหมู่ฝูงที่ดี
รีบพลีชีพลุย